สวัสดีครับ ผมพีรพงศ์บุญรังสี สถาปนิกจาก SCG HOME Experience ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณราดล โตวณบุตร นายแพทย์ระบบประสาทและสมอง โรงพยาบาลเอกชัยครับ
วันนี้เราสองคนจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องเทรนด์ในการดูแลสุขภาพที่มีทั้งหลักการทางด้านการแพทย์ และข้อแนะนำทางด้านการออกแบบ ก่อสร้าง การเลือกใช้วัสดุ เพื่อความเป็นอยู่และสุขภาพที่ดีของสมาชิกทุกคนในครอบครัวครับ คุณหมอครับ เมื่อวานผมเข้าไปให้คำปรึกษาลูกค้าที่ที่บ้านมานะครับ ตอนที่ผมจะกลับออกมาจากบ้านนะครับ ผมลืมครับคุณหมอ วางตัวโทรศัพท์มือถือเอาไว้บนเคาน์เตอร์ แบบนี้ถือว่าผมอ่ะเป็นอัลไซเมอร์ไหมครับ
บางครั้งเนี่ยอาการหลงลืมเนี่ยครับอาจจะเกิดจากการที่เราทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน จะทำให้สมาธิกับความโฟกัสต่าง ๆ เราอะจำไม่ค่อยได้ แต่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ถึงขนาดที่เป็นเรื่องของโรคอัลไซเมอร์หรือว่าโรคหลงลืมครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับความเสื่อมของระบบประสาทในส่วนของความจำทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะหลงลืมง่าย และมักจะเกิดในผู้ป่วยที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี
อ๋อ ถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเป็นช่วงวัยทำงานนะครับ อายุสัก สามสิบถึงห้าสิบ ปีอย่างเงี้ยครับคุณหมอ เอ่อ อายุช่วงนี้มีความเสี่ยงในการที่จะเป็นอัลไซเมอร์ไหมครับ
บางครั้งเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของประวัติทางพันธุกรรมในครอบครัวครับร่วมกับเรื่องของโรคประจำตัวอื่นๆ เช่นคนไข้ที่มีโรคหลอดเลือดและระบบหลอดเลือดระบบสมองระบบหัวใจที่ผิดปกติ เช่นมีเบาหวานความดันไขมัน พวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้มีอัลไซเมอร์ในอนาคต รวมถึงเรื่องของความเครียดหรือว่ามีประวัติอุบัติเหตุในระบบสมองและระบบประสาทครับ
จากที่ฟังคุณหมอมาครับ ผู้ป่วยอัลไซเมอร์ส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะอยู่อาศัยอยู่ในบ้านนะครับ แล้วก็การออกแบบบ้านที่ดีเนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ได้
ถูกต้องแล้วครับ ถ้าเรามีการออกแบบบ้านที่ดีเนี่ยครับ ก็จะมีส่วนช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้มากเลยครับ รวมถึงครอบครัวที่ที่สามารถช่วยเข้าไปดูแลได้ครับ
การออกแบบพื้นที่ภายในบ้านนะครับ ก็ควรที่จะมีการออกแบบพื้นที่ส่วนกลางนะครับ เอาไว้ให้สมาชิกครอบครัวเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วพื้นที่ตรงนี้เองอาจจะเป็นพื้นที่ห้องนั่งเล่น เป็นระเบียงบ้าน หรือว่าอาจจะเป็นลานกิจกรรมภายนอกบ้านนะครับ และที่สำคัญเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็ควรจะอยู่ใกล้ๆกับห้องของผู้สูงอายุด้วย
อืม
นะครับ เพื่อที่จะให้การสัญจรนะครับได้อย่างสะดวก แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยครับควรจะมีแสงสว่างที่เพียงพอ ส่วนใหญ่ก็มักจะอยู่ในทิศเหนือหรือว่าทิศตะวันออก ซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะได้รับแสงธรรมชาติอย่างเพียงพอ ส่วนถ้าเกิดต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ป่วย ก็อาจจะเลือกที่จะใช้ระบบบ้านอัตโนมัติ ระบบสมาร์ทโฮมที่มีการจับเรื่องของการเคลื่อนไหว ก็เป็นการเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นไฟห้องน้ำ ไฟทางเดิน ไฟห้องนั่งเล่น หรือแม้จะเป็นไฟใต้เตียง นอกจากการจับการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ ยังสามารถที่จะตั้งเวลาเปิดปิดเพื่อช่วยในช่วงที่เวลาที่ผู้ป่วยหลงหลงลืมๆเนาะนะครับ อาจจะไม่ได้มาปิดไฟ ตรงนี้เองนะครับ ก็ยังช่วยเรื่องของความปลอดภัย และช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานได้ด้วยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของการเลือกใช้สีนะครับตกแต่งภายในบ้าน การใช้สีเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะเลือกใช้สีที่เป็นสีที่มันแตกต่างกันนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดความจดจดจำนะครับและช่วยเรื่องการมองเห็นสำหรับผู้ป่วยได้ดีขึ้นนะครับก็อย่างเช่นพวกประตูห้องอะไรเงี้ยครับกับผนังนะครับเราอาจจะเลือกใช้สีประตูห้องให้ตัดกับสีผนังไปเลย เช่นผนังสีครีมประตูสีแดงนะครับแบบนี้หรืออาจจะเป็นผนังสีฟ้าอย่างเงี้ยนะครับประตูสีขาว เพราะว่าการใช้สีที่ตัดกันเนี่ยทางผู้ป่วยอะครับก็จะสามารถสังเกตได้ง่ายและจดจำสีต่างๆเป็นสัญลักษณ์ช่วยในการจดจำส่วนเรื่องของการตกแต่งนะครับก็ควรจะใช้โทนสีที่เรียบง่ายนะครับแล้วก็ดูสงบไม่เลือกใช้โทนสีที่มันดูฉูดฉาดมีลวดลายเยอะๆเพราะจะทำให้ผู้ป่วยมีความสับสนครับทั้งหมดนี้ครับก็เพื่อสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้ป่วยนะครับในการอยู่อาศัย
ซึ่งถ้าเราปรับบ้านได้ก่อนเนี่ยก็จะดีต่อผู้สูงอายุนะครับ อย่างเช่นผู้ป่วยอัลไซเมอร์ระยะแรกเนี่ยจะเริ่มมีเรื่องของความทรงจำที่ลืม อาจจะมีพฤติกรรมหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้สูญเสียการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ในระยะที่เริ่มเป็นระยะกลางเนี่ยจะเริ่มมีการสูญเสียการใช้ชีวิตประจำวันไป มีอารมณ์ที่หงุดหงิดมากขึ้น บางทีหลงลืมมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เขาใช้ชีวิตยากลำบากมากขึ้น ยกตัวอย่างครับ จากคนที่เคยเป็นอารมณ์เย็นๆ ก็อาจจะเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดมากขึ้น จากคนที่เคยชงกาแฟได้กลายเป็นคนชงกาแฟไม่ได้ ทำกับข้าวไม่ได้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ซึ่งในระยะหลังๆของผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ย บางคนอาจจะมีหูแว่วภาพหลอน บางคนระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย มีคนมาขโมยของ ซึ่งอันนี้ก็อันตรายมากครับผม
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับผมก็อยากเสนอให้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับติดตามพฤติกรรมนะครับของผู้ป่วยนะครับว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่มีอุบัติเหตุไหมหรือเพื่อที่ให้มีชีวิตที่มีความปลอดภัยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยลักษณะนี้เนี่ยอาจจะมีการเดินออกจากบ้านไปโดยที่ไม่มีเหตุผลใดๆเนาะอย่างน้อยๆครับตัวคลิปเองในกล้องวงจรปิดนะครับก็จะเป็นเบาะแสให้เราสามารถติดตามตัวผู้ป่วยได้ครับ
จริงด้วยครับ ส่วนอาการอัลไซเมอร์ระยะท้ายๆเนี่ยครับผู้ป่วยเนี่ยจะเริ่มมีการตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง สุขภาพร่างกายเนี่ยก็จะแย่ลง เพราะเนื่องจากสมองเสื่อมเป็นวงกว้างมากขึ้นและ
ครับ
ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะมีสภาวะที่ต้องติดเตียง
อาการนี้น่ากลัวมากเลยนะครับคุณหมอ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเพื่อเป็นการชะลอครับชะลอเรื่องของการเสื่อมของสมองเนี่ยจริงๆลูกหลานน่ะควรจะเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็อาจจะมีการจัดตารางกิจกรรมอะครับประจำวันให้ผู้ป่วยนะครับทำเป็นกิจวัตรเลยนะครับอย่างเช่นตื่นเช้ามาเนี่ยอาจจะออกไปทานอาหารอยู่ตรงระเบียงนะครับหน้าบ้านบรรยากาศดีๆนะครับสายๆมาก็ออกกำลังกายครับยืดเส้นยืดสายสักหน่อยหนึ่งช่วงบ่ายๆมาเนี่ยครับพาไปนั่งห้องนั่งเล่นนะครับอ่านหนังสือเย็บปักถักร้อยไปนะครับส่วนช่วงเย็นเองนะครับก็อาจจะพามารดน้ำต้นไม้เนาะซึ่งผู้ป่วยในอาการลักษณะแบบนี้ครับผมคิดว่าไม่ควรปล่อยให้เขาได้อยู่คนเดียวนะครับ
ถูกต้องเลยครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยอัลไซเมอร์เนี่ยยังไม่มียารักษาให้หายขาดครับ มีแต่ ชะลอความเสื่อมญาติญาติกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขลักษณะที่ดีขึ้นมากครับ
จากที่ฟังคุณหมอมาครับผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยมีอยู่หลายระยะนะครับอาการก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกแบบหรือปรับปรุงพื้นที่อยู่อาศัยครับให้เหมาะสมเนี่ยจึงต้องขึ้นอยู่กับ ระยะของผู้ป่วยระยะนั้นๆเลยนะครับ และหากใครที่มีแผนที่อยากจะปรับปรุงบ้านนะครับเพื่อรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยอัลไซเมอร์สามารถขอรับคำปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญได้ที่ SCG HOME Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่บ้านครับ